iPhone 13 Pro เผยภาพคอนเซปต์ล่าสุด ลุ้นมาพร้อมสีใหม่ Sunset Gold และตอกย้ำข่าวลือเกี่ยวกับแบตเตอรี่ของ iPhone 13 Series ลุ้นมาพร้อมแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้น ความจุเพิ่มขึ้นทุกรุ่น อุ่นเครื่องก่อนเปิดตัวกันยายนนี้ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า iPhone 13 Pro เผยภาพคอนเซปต์ล่าสุด ลุ้นมาพร้อมสีใหม่ Sunset Gold อุ่นเครื่องก่อนเปิดตัวกันยายนนี้ หลังมีรายงานว่า iPhone 13 จะมีสีสันใหม่นั่นก็คือ Sunset Gold ซึ่งจะเป็นสีบลอนด์กลึงๆ Rose Gold ที่มีดีไซเนอร์หลายรายตั้งโชว์ผลงานของตนเองมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์ at apple underscore tomorrow ที่ได้เผยภาพ render ของ iPhone 13 Pro Max สี Sunset Gold ออกมาให้ชมกัน สำหรับภาพ render ชุดนี้เป็นภาพ render iPhone 13 Pro Max สีสันใหม่ที่มีให้เลือกมากถึง สี่ สี ได้แก่ Matte Black Pearl Rose และ Sunset Gold อีกทั้งยังมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์อีกเล็กน้อย ทั้งจอบากที่มีขนาดเล็กลง และกล้องด้านหลังอัปเกรดใหม่ เลนส์ใหญ่ขึ้น แต่ยังเป็นกล้อง สาม ตัว พร้อม LiDAR scanner เหมือนเดิม ด้าน at Apple Pro ดีไซเนอร์ออกแบบภาพคอนเซปต์และแฟนตัวยงของ Apple ก็ได้เผยคอนเซปต์ใหม่ของทั้ง iPhone 13 กับ iPhone 13 Pro ออกมาเช่นกัน ซึ่งคอนเซปต์ดีไซเนอร์ของ iPhone 13 Pro จาก at Apple Pro ไม่ต่างจาก at Apple underscore tomorrow มากนัก แต่ทาง at Apple Pro เรียกสีนี้ว่า Copper พร้อมกับเผยตัวเครื่องสี Matte Black ให้ชมด้วยเช่นกัน ส่วน iPhone 13 ทาง at Apple Pro เรียกสีนี้ว่า Sky Orange ซึ่งจากข่าวลือคาดว่ากล้องด้านหลังของ iPhone 13 จะมีการออกแบบใหม่ โดยจัดเรียงเลนส์กล้องเป็นแบบแนวทแยง และยังคงมี iPhone 13 mini แต่อาจจะเป็นปีสุดท้ายของรุ่น mini โดย iPhone 13 Series คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ซึ่งจะเปิดตัว สี่ รุ่นเหมือนเดิม ได้แก่ iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max ที่มา at apple underscore tomorrow at apple pro และตอกย้ำข่าวลือเกี่ยวกับแบตเตอรี่ของ iPhone 13 Series ลุ้นมาพร้อมแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้น ความจุเพิ่มขึ้นทุกรุ่น อุ่นเครื่องก่อนเปิดตัวกันยายนนี้ ข่าวอัปเดตวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด รายงานล่าสุดจาก DigiTimes ในไต้หวันเผยว่า Apple จะมีการปรับลดขนาดชิ้นส่วนภายในของ iPhone 13 ด้วยการพัฒนาชิ้นส่วนให้มีขนาดที่เล็กลง เพื่อให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นสำหรับแบตเตอรี่จะมีขนาดความจุมากขึ้น ก่อนหน้านี้ยังมีรายงานเกี่ยวกับแบตเตอรี่บน iPhone 13 มาโดยตลอด ทั้งในเรื่องของการปรับปรุงเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ด้วยการรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ในวงเล็บ iPhone 12 ปัจจุบันรองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์ แต่ต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มเอง รวมถึงเรื่องของการเพิ่มความจุแบตเตอรี่เพื่อให้ใช้งานได้มากขึ้น ซึ่งรายงานล่าสุดนี้เผยว่าชิ้นส่วนภายใน iPhone จะมีการออกแบบใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า ไอ พี ดี Integrated Passive Device ทำให้ชิ้นส่วนภายในมีขนาดที่เล็กลงกว่า iPhone รุ่นอื่นๆ ซึ่งน่าจะได้ ที เอส เอ็ม ซี กับ Amkor เป็นผู้ผลิต โดยเทคโนโลยีดังกล่าวไม่ได้ถูกนำมาใช้กับ iPhone เพียงรุ่นเดียว แต่จะต่อยอดไปยัง iPad กับ MacBook อีกด้วย ทั้งนี้มีรายงานว่า iPhone 13 Series ทุกรุ่นจะมีขนาดตัวเครื่องที่หนาขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะแบตเตอรี่ที่จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเอง ที่มา gizmochina ดอท คอม ภาพ cover จาก macrumor ดอท คอม แนะนำของขวัญพิเศษจาก Apple แทนความห่วงใยต้อนรับวันแม่ วันที่ สิบสอง สิงหาคม ใกล้จะมาถึงแล้ว หลายคนคงคิดถึงและห่วงใยคุณแม่ ที่ปีนี้อาจต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ และดูแลกันจากระยะไกล Apple มีของขวัญแทนความห่วงใยมาแนะนำ ดูแลสุขภาพคุณแม่ได้อย่างใกล้ชิด Apple Watch ช่วงปีที่ผ่านมาตอกย้ำให้เราเห็นถึงความสำคัญเรื่องสุขภาพ และ Apple Watch ก็ช่วยให้ผู้ใช้สามารถมีบทบาทเชิงลึกมากขึ้นในการดูแลสุขภาพของตนเอง เพราะมีคุณสมบัติที่จะช่วยให้ผู้ใช้ได้รับข้อมูลที่ครอบคลุมมากที่สุด ซึ่งจะทำให้เข้าใจแนวโน้มสุขภาพของตนเองในแต่ละช่วงเวลาได้ดียิ่งขึ้น iOS สิบห้า ซึ่งพัฒนาต่อจากคุณสมบัติสุดล้ำด้านสุขภาพที่มีอยู่ในปัจจุบันของ iPhone และ Apple Watch จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถแชร์ข้อมูลของตนเองกับบุคคลสำคัญในชีวิต อย่างเช่น สมาชิกครอบครัวหรือแพทย์ และได้รับข้อมูลเกี่ยวกับแนวโน้มสุขภาพของบุคคลอันเป็นที่รักของตนเอง นอกจากนี้เครื่องมือใหม่ใน iOS สิบห้า ยังสามารถใช้เพื่อระบุวัดและความเข้าใจในความเปลี่ยนแปลงในข้อมูลสุขภาพของแต่ละคนได้อีกด้วย Apple Watch Series หก มาพร้อมคุณสมบัติวัดออกซิเจนในเลือด ที่ช่วยให้คุณแม่เข้าใจสุขภาพโดยรวมของตนได้ดียิ่งขึ้น มีคุณสมบัติการตั้งค่าครอบครัว การติดตามการนอนหลับ การตรวจจับการล้างมืออัตโนมัติ การออกกำลังกายประเภทใหม่ๆ และความสามารถในการจัดการและแชร์หน้าปัดนาฬิกา ซึ่งช่วยให้คุณแม่ใช้ชีวิตแบบ active ได้มากขึ้น ต่อติดกับทุกเรื่องเสมอ และจัดการสุขภาพของตนได้ดียิ่งขึ้น ด้วยวิธีใหม่ๆ Apple Watch Series หก มีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ดูข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเปิล ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช วอทช์ สแลช สื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา เชื่อมความสัมพันธ์ให้เหมือนกับอยู่ใกล้ iPhone สิบสอง สมาร์ทโฟนอันทรงพลังที่มีหลากหลายรุ่นให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสอง Pro Max iPhone สิบสอง Pro iPhone สิบสอง และ iPhone 13 mini ตอบโจทย์คุณแม่ทุกวัย และทุกไลฟ์สไตล์ สำหรับคุณแม่วัยทำงาน iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง Pro และ iPhone สิบสอง Pro Max มอบประสบการณ์ ห้าจี อันทรงพลัง พร้อมด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัย ในดีไซน์ที่สวยงาม ระบบกล้องระดับโปร และจอภาพ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาใน iPhone ในขณะที่ iPhone สิบสอง และ iPhone สิบสอง mini มาในขนาดกระทัดรัด สะดวกในการพกพา และเก็บในกระเป๋าถือใบเล็กคู่ใจของคุณแม่ แต่อัดแน่นไปด้วยประสิทธิภาพ ช่วยให้คุณแม่ไม่พลาดทุกการติดต่อ และแบ่งปันทุกช่วงเวลาแห่งความประทับใจ iPhone สิบสอง mini มีราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ดูข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเปิล ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช ไอโฟน สิบสอง สแลช iPhone สิบสอง Pro มีราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ดูข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเปิล ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช ไอโฟน สิบสอง โปร iPad ไม่ว่าจะทำงานรับชมความบันเทิง เชื่อมต่อกับครอบครัวและเพื่อนฝูง ผ่านโซเชียลมีเดียหรือวิดีโอคอล iPad เป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์คุณแม่ทุกคนด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ กล้องหน้าและกล้องหลังที่คมชัด จะถ่ายรูปหรือวิดีโอคอลก็พร้อมเสมอ พกพาสะดวกไม่ว่าจะนั่งทำงาน ดูหนัง หรือเล่นเกมที่มุมไหนของบ้าน ก็ทำให้ทุกมุมกลายเป็นมุมโปรดของคุณ iPad มีหลากหลายรุ่นให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น iPad Pro iPad Air iPad และ iPad mini ทุกรุ่นรองรับการใช้งานร่วมกับ Apple Pencil เปิดโอกาสให้คุณแม่ได้จดบันทึกหรือปลดล็อกจินตนาการด้วยการวาดรูปและระบายสี ไม่แน่ว่าคุณแม่อาจค้นพบสิ่งที่สนใจและความสามารถใหม่ๆที่ไม่เคยรู้มาก่อน iPad ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ดูข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเปิล ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช ไอแพด สแลช iMac ในช่วงเวลาที่ทุกคนใช้เวลาอยู่ที่บ้านกันมากขึ้น ทั้ง Work from Home และ Learn from Home iMac ใหม่ ที่มาพร้อมกับดีไซน์อันน่าทึ่งในโทนสีสันอันสวยสด ชิป เอ็ม วัน สุดล้ำ และจอภาพ Retina สี่จุดห้า เค ที่สวยสดงดงาม และจะช่วยเติมเต็มการใช้เวลาร่วมกันของทุกคนในครอบครัวได้ดียิ่งขึ้น คุณแม่สามารถใช้ทำงานที่บ้านแบบสบายตา ด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ กล้องและลำโพงที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาใน Mac และดูวิดีโอสาธิตการทำอาหารเมนูโปรดก่อนเตรียมอาหารเย็นได้อย่างสะดวก ในขณะที่ลูกๆสามารถเรียนออนไลน์ท่องเว็บเพื่อหาข้อมูลประกอบการทำรายงาน รวมถึงเล่นเกมลับสมองประลองปัญญาได้แบบเต็มอิ่มสมจริง ที่สำคัญทุกคนสามารถรวมตัวกันเพื่อวิดีโอคอลกับคุณปู่คุณย่าและคนในครอบครัวที่อยู่ห่างไกลได้แบบคมชัดแบบเต็มตา iMac ใหม่มีราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ดูข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเปิล ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช ไอแม็ก ยี่สิบสี่ สแลช AirPods นวัตกรรมหูฟังไร้สายที่ช่วยให้คุณแม่สื่อสารได้สะดวกในขณะที่ดูแลลูกน้อย ทำงานบ้าน หรือแม้แต่ทำงานประจำ ให้คุณภาพเสียงที่คมชัด มีอิสระในการเคลื่อนไหว ไม่ว่าคุณแม่จะคุยโทรศัพท์ ประชุมออนไลน์ หรือฟังเพลงเพราะๆขณะที่ทำงานบ้าน หรือออกกำลังกายก็คล่องตัวและเพลิดเพลิน AirPods มีหลายรุ่นให้เลือกใช้ตามความชอบ และกิจกรรมที่ทำ อาทิ AirPods AirPods Pro และ AirPods Max AirPods มีราคาเริ่มต้นที่ ห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ บาท ดูข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเปิล ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช มิวสิก สแลช อุปกรณ์เสริมหลากหลายสีสันช่วยเติมความสดใส หากคุณแม่ใช้งาน iPhone iPad หรือ Apple Watch อยู่แล้ว มาเติมความสดใสในชีวิตประจำวันด้วย เคส iPhone และ iPad หลากสีสัน ทั้งซิลิโคนและเคสหนัง ที่พร้อมให้คุณแม่เลือกใช้ตามความชอบ หรือเข้าคู่กับชุดโปรด ขณะที่ Apple Watch มีสายหลากหลายแบบและลวดลายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่สายสปอร์ต หรือแฟชั่นก็มีให้เลือกเท่ เลือกเก๋แบบไม่ตกเทรนด์แน่นอน เคส iPhone มีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ดูข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเปิล ดอท คอม สแลช ทีเอช สแลช ช็อป สแลช ไอโฟน สแลช แอคเซสซอรี่ เคส iPad มีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ดูข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเปิล ดอท คอม สแลช ทีเอช สแลช ช็อป สแลช ไอแพด สแลช แอคเซสซอรี่ สาย Apple Watch มีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท ดูข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเปิล ดอท คอม สแลช ทีเอช สแลช ช็อป สแลช วอทช์ สแลช แบน ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด คำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ